เล่นใหญ่เล่นใหญ่ เล่นใหญ่
อุ้ยกั้งคาวาอี้เหงื่อแตกอ่ะ
ซับหน่อยซับหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว นอกจากเหงื่อเหงื่ออย่างเดียวไม่พอ
ใจ
เน็กไทมันหลุดอ่ะ
เอาใหญ่เอาใหญ่
เอาใหญ่เอาใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาเรียกอะไรกั้งคาวาอี้
กั้งคาวาอี้
มีท่ามีท่ามีท่า
ฮะ
ยังไงครับ
อ่ายังไงยังไง
กั้งคาวาอี้
คาวาอี้
ไม่ใช่
กั้งคาวาอี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วมันสะกดจิตหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ใช่ ฮะเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ได้ลองซิงเกิลของตัวเองแล้วก็
ครับ
ครับ
ชอบจะจีบไปแล้ว
อ่ะ
ครับ
คือเพลงแนวต่อไปอ่ะเป็นเพลงที่เราชอบมากใช่ไหมครับพี่แนะ
พูดเลยว่า ถนัดถนัด
ถนัดกั้งก็ถนัดนะจริงๆอ่ะ
ถนัดเลย ถนัดเลย
พี่
ครับผม
เราจะร้องเพลงนั้นจริงเหรอ
เออเพลงนั้นแหละเพลงนั้นอ่ะ
เออ
โอ้ยแนวผมไม่ได้เลยเพลงเนี้ย
โอ้ยังไง
เพลงนี้ไม่ได้เลยบอกจริง
เฮ้ย
บอกน้องไปว่าเราควรจะทำยังไง
บอกตรง
คือพวกเราเป็นนักร้องใช่ไหมฮะพวกเราต้องทำได้ทุกแนวใช่ไหมครับ
ครับ เออ
แนวนั้นซีดีก็ต้องทำ
เออ
โอเคโอเคทำก็ได้ music music
มา
อ่าขอเพลงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนไหนบอกไม่ใช่แนวใจเย็นใจเย็น
เมื่อกี้บอกว่าไม่ถนัดใช่ไหมเมื่อกี้บอกว่าไม่ถนัด
โอ้โอ้โอ้ตบมือกันได้นะครับ
มีเวลาสักสองสามนาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วยสองสามคำ
เฮ้เฮ้เฮ้ มีเรื่องคาใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆอยากให้เธอได้ฟังจริงๆ
กรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง
หลับตาลงไปเห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้ากี่มากกว่าเธอเธอเธออยู่เป็นประจำที่มันจะลองไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำ
ไม่รู้จะทำยังไงเอ้าบอกไปว่า
เธออยู่ที่กับใจเธอก็คงไม่คงถึงแค่ตลอดชีวิตนี้ที่ใกล้กับเธอคนเดียวใจฉันยังไม่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย จะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่อะ
ไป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  ไปเดินไป
เอาซะหน่อยเออ
ให้พี่เข้าไป
เก็บมานานมากจนล้นใจอย่างนี้ก็เพราะคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เลยไม่กล้า
แต่ก็นะเกินห้ามใจที่รักมากกว่าห้ามต่อไปเดี๋ยวกลายเป็นบ้าอยากหาว่าฉันมากมาย
กรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ
ถ้าเธอมีเวลาขอให้รบกวนได้ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่งว่า
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าที่มาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียว แต่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย
จะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ
Let's dance!
โอ้สุดยอดมาก
สนุก